วันนี้แม่ดาจะพาทุกคนมาอาราธนาศีล เสกพระเข้าตัว เพื่อเป็นสิริมงคลต่อชีวิต เพื่อน้อมจิตระลึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัย สำหรับท่านใดที่ในขณะนี้กำลังทุกข์กายทุกข์ใจ เกี่ยวกับเรื่องความรักหรือการงานหรือสุขภาพก็ดี การเงินติดขัดเป็นหนี้เป็นสิน ทุกคนสามารถนำวิธีนี้มาปฏิบัติควบคู่กับการถือศีลให้ทาน เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของเราและครอบครัว วิธีการนี้จะเป็นการผ่อนหนักให้เป็นเบา ถ้าชีวิตคนใดดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อจบทุกคนสามารถสวดต่อได้ตามต้องการ บทเริ่มต้นถวายชีวิตมีดังนี้
พุทธังชีวิตังเมปูเชมิธัมมังชีวิตังเมปูเชมิสังฆังชีวิตังเมปูเชมิพุทธังวันทามิธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังวันทามิมาตาปิตุคุณังวันทามิพระไตรสิกขาคุณังวันทามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ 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 สีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานังกโรมิธัมมังอาราธนานังกโรมิสังฆังอาราธนานังกโรมินะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย
บทขอขมากรรม ต่อคุณพระศรีรัตนตรัย โย โทโสโมหจิตเต นะพุทธสมิงปาปะกะโต มายาขมัทเม กาตังโทสังสัพพะปะปังวินาศสันตุ โยโทโสโมหจิตเต นะธัมมัสมิงปาปะกะโต มายาขมัทเม กาตังโทสังสัพพะปะปังวินาศสันตุ โยโทโสโมหจิตเต นะสังฆสมิงปาปะกะโต มายาขมัทเม กาตังโทสังสัพพะปะปังวินาศสันตุ ใครที่ดูคลิปนี้ ขอให้มีความสุข พบเจอแต่คนดีๆ สิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นสิริมงคลขอให้เข้ามาในชีวิต มีสติปัญญาดี เพราะมีดวงตาเห็นธรรม กันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ